สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เรามีเรื่องอะไรจะนำเสนอ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ในบรรดาวิชาอาคมของโบราณนั้น นอกจากจะมีเพื่อป้องกันภัยแล้ว ยังมีอีกหลากหลายวิชาที่ถูกคิดค้นขึ้น เพื่อใช้ต่อสู้ศัตรู รวมไปถึงสังหารผลาญชีวิตกันด้วย ซึ่งหากนำมาใช้ด้วยจิตอธรรม ย่อมสร้างความย่อยยับแก่ผู้อื่นได้อย่างมากมาย เราจะขอเริ่มต้นเล่าถึงวิชาเหล่านี้ที่เรื่องของยาสั่ง ซึ่งเป็นการหลอมรวมวิชาสองแขนง คือไสยเวทและวิชาปรุงยาสมุนไพรเข้าด้วยกัน ความหมายโดยทั่วไปของยาสั่งก็คือ ยาพิษที่กินแล้วถึงตาย หรือได้รับความทุกข์ทรมานอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยยาสั่งนั้นมีหลายรูปแบบ มีทั้งแบบที่ออกฤทธิ์รวดเร็ว คือกินแล้วส่งผลในเวลาไม่เกินนาที หรือไม่กี่ชั่วโมง ยาลักษณะนี้ถ้าเป็นตำรายุคปัจจุบันก็คือยาพิษนั่นเอง มักจะปรุงโดยใช้ตัวยาที่เป็นพิษหลายๆชนิดมารวมกัน ยาบางตัวอาจไม่ได้เป็นพิษในตัวเอง แต่เมื่อผสมกับยาอื่นแล้ว กลายเป็นพิษ หรือเป็นตัวเสริมฤทธิ์เป็นตัวทำละลาย หรือเป็นตัวเร่งการดูดซึม แบบเดียวกับยาพิษที่หมื่นหาญจะใช้ฆ่าขุนแผน ดังบทเสภาที่ว่า หมื่นหาญเห็น ลูกพร้อม ยอมลงจิต จึงประกอบ ยาพิษ หาช้าไม่ เป็นหลายสิ่งประสมกันเข้าทันใด ตำรับใหญ่ได้มาจากตาครู ดีนกยูง ดีหนู ดีงูเห่า บทเข้าคุลีการกับสารหนู น้ำมะนาวบีบระคนบนดีงู ห่อใบพลูส่งให้ลูกสาวพลัน ยานี้ออกผลรวดเร็วทันควัน เมื่อขุนแผนเอาอาหารผสมยานั้นปั้นเป็นก้อนแล้วโยนขึ้นหลังคาให้อีกากิน อีกาก็เกิดอาการ พอกลืนปับดิ้นปัดในบัดเดียว ซึ่งยาประเภทนี้หากต้องการฆาตกรรมอำพรางก็ถือว่าไม่แนบเนียน เพราะสามารถสืบรู้ได้ง่ายว่าไปกินอะไรกับใครที่ไหนมา ก่อนจะเกิดอาการถูกพิษ วิชายาสั่งจึงพัฒนามาเป็นการวางยาให้ออกฤทธิ์ในภายหลัง บางครั้งอาจนานเป็นปีกว่าผู้ถูกวางยาจะเกิดอาการ ทั้งนี้ก็เนื่องจากผู้ปรุงยาจะกำหนดได้ว่า หากผู้ถูกสั่งไปกินหรือดื่มสิ่งใดที่ตนกำหนดไว้ ยาจึงจะออกฤทธิ์ เช่นกำหนดไว้ว่าถ้ากินหมูยาจึงจะออกฤทธิ์ ตราบใดที่ผู้ถูกยาสั่งไม่กินหมูยาสั่งในร่างกายก็จะไม่ออกฤทธิ์พิษสงใดๆการสั่งยานี้ยังมีวิธีที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกเช่นสั่งห้ามกินหมูกับเหล้า ก็หมายความว่า ถ้ากินหมูอย่างเดียวก็ไม่ตาย กินเหล้าอย่างเดียวก็ยังไม่เป็นไรแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กินหมูแกล้มเหล้าขึ้นมาแล้วก็สีแหง่แก่แน่นอน ยาสั่งบางตำราก็มีกำหนดระยะเวลาการหมดฤทธิ์ไว้ด้วยเช่นสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีถ้าพ้นระยะนี้ผู้ถูกยาสั่งยังไม่ได้กินอาหารที่ผิดสำแดง ก็เป็นอันว่ายาหมดฤทธิ์ ถึงจะกินอาหารที่สั่งไว้ในภายหลังก็ไม่มีอันตรายจากฤทธิ์ยาสั่งซึ่งเงื่อนไขนี้ในทางหนึ่งนั้นหมายความว่าฤทธิ์ยาย่อมสลายไปตามกาลเวลาตามธรรมชาติรวมถึงร่างกายของเราจะค่อยๆขับสารพิษออกไปเองทีละน้อย หรืออีกนัยหนึ่งก็คือครูบาอาจารย์แต่โบราณท่าน มีจิตเมตตาจึงเว้นทางรอดไว้ให้ผู้ถูกวิชาของท่านบ้าง ไม่ให้ศิษย์รุ่นหลังมีจิตอำมหิตคิดล้างผลาญกันจนเกินไปนักดังความเชื่อที่ว่ายาสั่งนั้นบางตำรับไม่ได้สั่งตายด้วยข้าวและน้ำเพราะเป็นของจำเป็นต่อชีวิตที่ต้องกินทุกวัน ยาสั่งนั้นมีทั้งเป็นน้ำเป็นผงเป็นเม็ดเป็นยางเหนียวแล้วแต่ตำราการปรุงการกำหนดว่าอาหารชนิดใดเป็นตัวสั่งตายท่านว่ากำหนดกันในตอนปรุงยาคือเอาอาหารใดมาเป็นส่วนประกอบในการปรุงยาอาหารนั้นคือสื่อความตาย หรือต้องการให้เนื้อสัตว์ใดเป็นยาสั่งก็ให้เอายาพิษตามตำรับไปให้สัตว์นั้นกินหรือยัดลงท้อง เอาซากสัตว์ไปย่างไฟจนเป็นผงแล้วจึงนำไปทำเป็นยาสั่ง แต่ก็มีบางตำราว่ากันว่าตอนวางยานั้นได้ผสมยาสั่งเข้าไปในอาหารใดอาหารนั้นก็คือสื่อความตายรับประทานซ้ำในครั้งต่อไป หรือบางตำราก็มีการกำหนดไว้ว่า เมื่อกินอาหารสั่งตายนั้นครั้งแรกจะยังไม่เป็นอันตรายแต่จะตายในการกินเข้าไปเป็นครั้งที่สองก็มี ผู้ที่โดนยาสั่งนั้นเวลายาออกฤทธิ์มักมีอาการอาเจียนอย่างหนักอาเจียนเป็นเลือดหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกมีเลือดออกทางทวารทั้งเก้า เล็บมือเท้าเขียวคล้ำร่างกายช้ำบวมเขียวคล้ำหรือเป็นจ้ำบางรายทุรนทุรายไม่นานก็ตายบางรายก็ทรมานอยู่นานมากกว่าจะตายขึ้นอยู่กับชนิดของยาที่โดนเข้าไป ในทางวิทยาศาสตร์ วิเคราะห์กันว่าฤทธิ์ของยาสั่งนั้นอาจจะไม่ใช่คาถาอาคมไสยเวท แต่เป็นวิชาเคมี หรือการปรุงยาให้เกิดอาการภูมิแพ้ เช่นเดียวกับการแพ้อาหารทะเล การแพ้โปรตีนบางชนิด การที่บางตำราต้องกินซ้ำสองครั้ง จึงจะแสดงผล ก็คล้ายกับการแพ้บางประเภท ที่ร่างกายต้องได้รับสารนั้นเข้าไปก่อนในครั้งแรก เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอาการแพ้ขึ้นในการได้รับสารนั้นในครั้งต่อไป ซึ่งอาการทางร่างกายของคนโดนยาสั่งนั้น ก็คล้ายกับผู้ที่เกิดอาการภูมิแพ้ขั้นรุนแรง คนไทยเรานั้น เรื่องการแพ้อาหารหรือสิ่งรอบตัว มักไม่มีอาการรุนแรงจนถึงตาย ส่วนฝรั่งตะวันตก อาการแพ้อาหารถึงขั้นตายนั้นเกิดขึ้นบ่อย เคยมีข่าวต่างประเทศ รายงานเรื่องคนตายเพราะอาการแพ้ถั่ว เพียงเพราะไปจูบกับคนที่เพิ่งกินถั่วมาเท่านั้น ซึ่งอาการแพ้ถั่วนี้ ชาวไทยเราไม่ค่อยมีปรากฏมากนัก จากข้อมูลทางการแพทย์ คนที่แพ้ถั่ว เมื่อกินเข้าไปจะมีอาการดังนี้ก็คือ มีอาการปวดท้อง อาเจียน ไอ หอบ หายใจไม่สะดวก หากมีอาการรุนแรง อาจจะทำให้หมดสติ คล้ายกับคนโดนยาสั่งหรือไม่ ลองพิจารณาดูครับ ย้อนมาถึงวิธีการป้องกันการถูกยาสั่ง ว่ากันว่า ยาสั่งชนิดธรรมดา สามารถตรวจสอบได้ด้วยการใช้วัสดุทำจากงาช้าง หรือโลหะเงิน จุ่มลงไปในอาหาร ถ้างาหรือเงินนั้นเปลี่ยนสี แสดงว่ามียาสั่งหรือมียาพิษ แต่ถ้าเป็นยาสั่งขั้นสูง จะตรวจด้วยวิธีนี้ไม่พบ ต้องเป็นผู้มีวิชาอาคม มีอำนาจจิตสูง จึงจะรู้ได้ การแก้ไขผู้ถูกยาสั่ง ตำราพื้นบ้าน ให้ใช้ใบรางจืด ตำกับน้ำซาวข้าวกอกปาก หรือให้กินยาต้มปรุงจากสารส้มเขียว โลดทนงแดง ประยงป่า ว่านพญาขาว หรือใช้สารส้มเขียว เสลดพังพรตัวผู้ รากรุกัด รากตะขบไทย พระเจ้าห้าพระองค์ นำมาฝนผสมน้ำกระสายรับประทาน ทั้งนี้ต้องมีคาถากำกับการรักษาด้วย จึงจะเห็นผล มิฉะนั้นต้องได้ยาถอนพิษจากผู้ปรุงยาสั่งเอง หรือให้ผู้มีวิชาอาคม ถอนพิษให้อย่างทันท่วงที จึงจะเยียวยาได้ ถ้าคุณชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สนใจสาระเพิ่มเติม ไม่อยากให้ตำนานหลายๆอย่างสูญหายไป อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องที่นำเสนอในวันนี้ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมนะครับ